สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP 67 นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง reaction ว่าเฮ้ยอันนี้เป็น shit หรือเป็นแชทนะครับผมมั่นใจว่าทุกคนเคยผ่านประสบการณ์ในการแชทที่ดีและไม่ค่อยดีมานะครับ รายการนี้ก็เลยเอามาดูมาชมกันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ครับเจอกันทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละถ้าไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจมากและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไป <laughs> พิมพ์ไหมครับเอกไม่มาตีไม่มาแต่อยากให้โทรวงเล็บรอเรือครับมาได้ปะเขาตอบกลับมาครับไม่ได้คุยกับแม่อยู่เลยตอบกลับน่ารักจังผู้หญิงรักครอบครัวเขาตอบกลับมาคุยกับแม่แฟนค่ะ <laughs> ถึกไหมละมึง เอ้ามีแล้วเหรออุ้ยน่ารักจังเลยคุยกับแม่แฟนด้วย ผมวางคุยกับแม่เราเพิ่มป่ะ เผื่อจะได้ เราไม่เน้นคุณภาพเราเน้นปริมาณ เราเน้นจำนวนเว้ย พิมพ์ไหมครับพักบ้างนะน่ารักตลอดเวลาไม่เหนื่อยเหรอเขาตอบกลับมาครับมึงก็พักบ้างจีบกูทุกวี่ทุกวันฝ่า แล้วใครเขาพูดไว้ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก กูแค่อยากลองวิชาดูบ้าง มึงมันน่ารักสำหรับกูนี่นะ ไม่เงย เอาสักกูไปต่อไม่เป็นเลย พิมพ์ไหมครับคุยกับเธอแล้วประสาทจะกินเขาตอบกลับมาครับทำไมอ่ะเราขอโทษตอบต่อครับก็เธอมาวนเวียนในหัวเราทั้งวันอย่าทำให้คิดถึงทั้งวันได้มา ตอบกลับมาไม่ได้อี มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอน อ๋อไม่ใช่คือสิ่งที่คิดไว้มุกที่คิดไว้จะเล่นทางนี้เอาละครับอันนี้คือมุกหรือตับที่อยากจะเล่นกับคนสักคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในชีวิตจริงจะเอาไปเล่นหรือเอาไปเล่นจะเป็นอย่างไรครับ <laughs> มันไหลแค่ไหนก็รอดูกันไปพิมพ์ไหมครับคุยกันแล้วประสาทจะกินว่ะเขาตอบกลับมาเป็นนิ้วโป้งเบอร์เริ่มนะเหมือนกดยาวหรือกดนานมากนะครับแล้วก็พิมพ์ตอบกลับมา bye และข้างล่างเขียนว่า you can't reply this conversation learn more ก็คือกูมึงไม่สามารถพิมพ์ต่อไปได้ฉะนั้นมึงเรียนรู้เพิ่มเติมนะ บอกแล้วมันสุ่มเสี่ยงไอ้สอง สมัครใหม่ เชื่อกูตื้อตอนที่ครองโลก เอาเฟซใหม่ทักเขาไป รับรองกินใจเขาแน่นอน แล้ววันจะสอนทำตัวเป็นทุกวันแล้วเนี่ย <laughs> พิมพ์ไหมครับ เราสองคนยังไม่มีรูปคู่ที่ใส่ชุดสวยกันเลย แล้วพิมพ์ต่อนะครับ อยากเอาไปใช้อ่ะเขาตอบกลับมา จะเอาไปใช้ทำไร5555ตอบกลับครับ ตั้งหน้างานแต่งของเราสองคนนะฮะ ตั้งใจอ่าน กลัวผิด <laughs> เนี่ยแหละฮะ เป็นมุกที่คิดว่าเล่นแล้วคนคนนั้นของเราจะชอบและเขาฟินในสิ่งนั้นแน่หรือเขาจะจิกหมอนแน่นอนเฮ้ยคนนี้จะแต่งกับเราแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เมื่อเอาไปใช้ชีวิตจริง จะเป็นและทำให้เห็นอย่างไรครับ บันทองบันเทิงแน่นอนบันทองเลยล่ะ พิมพ์ไหมครับ เรายังไม่มีรูปคู่สวยๆกันเลยนะ พิมพ์ต่ออยากเอาไปใช้ เขาตอบกลับมา มึงมีรูปที่ใส่ชุดดำยัง อีกเดี๋ยวมึงต้องใช้ ตอบกลับ หมายความว่ายังไง เลยเขาเลยพิมพ์ต่อครับ มึงตั้งหากที่ต้องตอบกู ว่าอีกเมื่อกี้ที่มึงไปกดหัวใจให้ หมายความว่ายังไง คนไหนวะ มือมันลั่นนะเธอ ชิบหายละ เปลี่ยนจากพรีเวดดิ้ง กลายเป็นขาวดำละกู เขาพิมพ์มาต้นอะไรดีใจ ตอบกลับต้นไร พิมพ์ต่อครับ ต้นเดือนสามีเงินออกแล้ว ภรรยาขอเงินซื้อกระเป๋าใหม่หน่อย โอนค่ะไวๆแล้วก็เป็นรูปหัวใจ2ดวงนะครับ <laughs> ต้นโทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะ <laughs> สัมผัสได้ถึงความเครียดเลยนะเราอ่ะ เอาตรง กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งเนี่ยงานนี้เคยเห็นแล้วเนี่ย พิมพ์ไหมครับ บัตรเครดิตต้องรูดที่ไหน ตอบกลับมาที่แคชเชียร์เหรอ พิมพ์ต่อครับ แล้วเธออ่ะรูดที่ไหน เขาตอบกลับมา รูดที่ไหนอ่ะ พิมพ์ต่อเลยครับ รูดที่ซักรักที่สุดไงครับ เนี่ยละตับที่คิดไว้ มุกในฝันแสน perfect เล่นแล้วมีจิกฟินหมอนกันบ้างอ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าในมุมของเราอ่ะ success ไปละ เมื่อเอาไปเล่นกับคนที่เราชอบ มันจะเป็นเช่นไรฮะ บันเทิงแน่นอนกูรอเลย พิมพ์ไหมครับ บัตรเครดิตต้องรูดที่ไหน เขาตอบกลับมาที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป พิมพ์ต่อครับ ส่วนเรารูดที่ซัก ตอบกลับมาครับ ไอ้โรคจิต รักที่สุด เราพิมพ์ไม่จบก่อนเธอ เหมือนเธอรีบอะ รีบไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานวะเฮ้ย ขอเล่นให้จบก่อนได้ปะไอ้ตับเนี้ยไอ้ทางเนี้ยแม่งเอ้ยเผลอแม่งโดนบล็อกมาด้วยกูเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงมาก <laughs> พิมพ์ไหมครับไม่รู้ทำไมในหัวเราไม่มีสมองเลยเขาพิมพ์ตอบกลับมานะครับทำไม พิมพ์ต่อครับเพราะในหัวเรามีแต่เธอดิกริ้ว ฮะ เกือบดีแล้วนะฮะ ไอ้ทางนี้มันทำให้เห็นมากมายแล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องจบยังไง ฉะนั้นครับอันนี้คือมุกในอุดมคติที่เล่นแล้วมีความแบบจิกฟินหมอนมีความ success ในตัวมันอยู่แล้วเพราะ dialogue ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรและไหวไหมครับ <laughs> พิมพ์ไหมครับในหัวเราไม่มีสมองเลยนะเขาตอบกลับมาเพราะแล้วคือหมายคำถามอะไรเอ่ยนะครับพิมพ์ต่อครับเพราะในหัวมันมีแต่เธออะครับพิมพ์ต่อกลับมางั้นเอาเราออกจากหัวเถอะจะได้ฉลาดบ้าง <laughs> จุกจังวะ ถึงจุกแต่สุขใจ ใช่เหรอเนี่ย เอ้ยแต่ได้อยู่นะ พิมพ์ไหมครับถามจริงโกรธป่ะขอตอบมาเรื่องและคือหมายคำถามครับพิมพ์ต่อครับที่เรารักเธอทุกวันเนี่ยโกรธป่ะเขาตอบกลับมาไม่โกรธค่ะ แต่แฟนเราโกรธมาก ฮะ ไปมีตอนไหนฮะ ใจเย็น <laughs> งอกมาตอนไหน ถ้ารู้ก็บอกต้นๆจะได้ หรือว่าเขาก็บอกอยู่นะแต่เราก็แค่เข้าข้างตัวเอง แม่งเอ้ยสุดไปเลยว่ะเนี้ยเจ็บ <laughs> พิมพ์ไหมครับถ้าขอพรได้ข้อหนึ่งเธอจะขออะไรเขาตอบกลับมายังไม่รู้เลยตอบต่อนะครับเป็นเราเราจะขอให้เธอชอบเราเขาพิมพ์ตอบกลับมารู้ละขออะไรดีเราจะขอพรให้ยกเลิกพรของเธอได้ ทำไมปฏิเสธแบบผู้ดีมากเลย อันนี้แบบบอกตรงนะถ้าผมเป็นเจอข้อความแบบนี้นะผมเจอนะรู้สึกเจ็บจี๊ดสปีดปาร์ตเลย แบบบอกปฏิเสธแบบผู้ดีมาก แบบรู้สึกว่าไอ้คลิปลุก แบบดูแพงจนแบบคำกูแม่งราคาถูกเลยไอ้เวน เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ